เซละนอง ใสเย็นเห็นปลาลอยลอง หมู่ป่าขยองอ้อยอิงพงไพ เมื่อยามแสงอาทิตย์ต้องใส ปากกายสีคำงามตา เหมือนดังคนหักจากลา
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียงดีขนาดเนาะ
มันมีโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมอยู่ข้างๆเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อมื้อนี้ก็
ข้างหน้าก็เอากระแลดกูเลย
ออกหาถ่ายงานพี่น้องเอ้ยลุงกับน้องเคย
บ่ค่อยไปแล้วมันคือบ่คุ้นว่ะ
พากันลงที่พี่น้อง บ่าวลาวกำลังโทรถามบ่าวแอนเพิ่นเนาะ บ่ค่อยฮู้จักทางแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านหยัง ขับรถวนไปวนมาเนาะ โอ้ทางบ่าวลาวเพิ่นลงหาถามทางพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อเนาะบ่าวลาวกะ บ่เคยมาก็อยากงงเนาะ
ขอบใจละลาย สบายดีพี่น้อง
สรุปแนวใด
ไปเสร็จนี่นะ
<laughs>
เมื่อกี้นี่โค้งโคตรเมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้
เนาะ
มันก็หนีไปผู้พี่น้องเอ้ยตีรถกลับมาอีกเนาะ
มันยังงงเลยครับบ่เคยมาจักเทื่อเลยบ่เข้าครั้งแรกได้เดี๋ยวบ้านนี่นะ
อืม อืม
แต่ว่ามันมีสี่แยกแล้วก็ แยกนี่บ่ฮู้ว่าไปไสแล้วก็มีแยกนั่นอีกไปพุ่นบ่ฮู้ว่าบ้านใด
หลายแยกพุ่นเนาะจักสิไปทางใดติ
เพราะว่ามัน หลายบ้านนะเนาะไป
หลายบ้านเนาะ
ไปเส้นนี้บัดนี้ไป
ไปเส้นนี้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยก็หากะเลิกโรงเรียนพี่น้อง บ่าวลาวพาลงทางแล้วพี่น้องเอ้ย กลับรถพี่น้องเอ้ย
ไปข้างหน้าผู้บัดนี้
บ่ฮู้ว่าบ่าวลาวเพิ่นสิพาไปไสเนาะ สิมุ่งหน้าไปไสนี่
ไปหาน้องพาหลวงนักห้องแล้วผม
ไปหาอ๋อน้องพาหลวง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พาหลวงบ่จรก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยหาก็มา กับบ่าวลาวเพิ่นเป็นครั้งแรก
ไปหาน้องพาหลวงเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือว่าบ่ได้นัดได้ กล่าวเขาเลยเด้อ
โอ้เด็กน้อยก็กำลังเลิกโรงเรียนระวังเด้อ
น้อยหลายเด้อเฮีย จะบอกแล้วว่าแม่นเว้า ถืออีกบ่ ไม่ไปจะบ่ถือจัก
ออกมาตั้งแต่9โมง10โมงพี่น้องตอนนี้ก็จน เที่ยงแล้วเนาะ พากันลงทางก็บ่แม่นง่าย ทางเส้นนี้ยังบ่เคยมาจักเทื่อ
บ้านตัวเองซื่อๆบ่เคยแบบทั่วเลย บางทีเราก็บ่ได้ไปเด้
ส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยไป
บ่ได้มาเขตนี้ซะว่าง่าย
บ่ ค่อยได้มา
แต่ไปแต่เขตอื่นเนาะ
บ่จอนแฮ่งบ่รู้จักหยังเลยพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บเลยแถวนี้ ขนาดอยู่แถวบ้านบ่จอนก็บ่ค่อยได้ไปทางใดเนาะ ก็ได้มาถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยรู้จักบ้านนั้นบ้านนี้แหน่ ได้ไปเปิดหูเปิดตาแหน่
บ้านนั้นบ้านนี้พอได้เห็นบ่
บ่อนใดบ่เคยไปก็ได้ไปพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลยทาง
ทางก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ขุมมีแต่หยังเนาะ
ใครแน่แต่ยามแล้ง มันบ่มีขี้ตมปานใดห่างขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นเนาะถ้ายามฝนก็ป๊าด
คุ้มก็หลายบัดนี้
ตอนนี้ก็มาฮอดอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยพี่น้อง
บ้านพังเฮง
จื่อได้แล้วบ่บัดนี้
เออชื่อแล้วบัด
คือสิบ่หลงเนาะบัดนี้
บ่ลงแล้วบัด กี้นี่มันเพราะว่าเฮามา เส้นน่ะเด้มันก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบงงเนาะแบบว่า มันมีมาแล้วมันมีสี่แยกบัดนี้เขาก็เลยแบบ ไปบ่ถูกพี่น้องเอ้ย แบบ มาตอนนั้นมากับชุมพรผัดว่าเพิ่นพามาทางลัดแต่บัดนี้ เลยแบบเฮ็ดให้งงๆกันเนาะ นี่ก็ ขับไปอีกไกลเติบแล้วจะฮอดเฮือนเพิ่น พาน้องเพิ่นนักฮ้อง โอ้โหสิอยู่เฮือนบ่เนาะ เพิ่นจะเป็นนักฮ้องอะไรเนาะ
เอาไปหาก็บ่ได้นัดเพิ่นไว้เนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่
เออ จับจูบแล้ว
<laughs>
จวดเลย อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ก็มาหาทาง น้องพี่เพิ่นเนาะ น้องพี่ที่ว่าเพิ่นบ่ได้พ่อกับพ่อเพิ่น30 กว่าปีหั่นแหละเรามาหาพ่อเราอีกรอบนึง
พี่น้องข้ามห้วยข้ามขัวไปเลย โซเฟอร์มันก็คือสิไคแน่เนาะเดี๋ยวนี้ขับรถคือสิ เซียนแน่แหละพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิเซียนได้ก็โยกมันหลายแผลเติบเลยพี่น้องเอ้ย ธรรมดาเด้ขับรถเนาะ แบบว่า
ถือว่าไปใส่มาใส่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปผู้เดียวใครเนาะ หัดขับไปเรื่อยๆ รถก็ได้ เฮาจับคู่มือมันก็ชินไปเองนะ แบบ เห็นได้เฮา แบบว่า บ่แม่นว่ามื้อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาขับเทื่อหนึ่งคืออยู่ บ่จำเป็นปานใด นี่ไปคู่มื้อก็ขับรถใหญ่ ไปหั่น บางทีก็ เข้าเซโนบ่ บางทีก็ เมือบ้านบ่ แบบนี้ ขับไป
ขับคู่มื้อก็ถือว่าคล่องแหละเนาะ ถือว่าชินเข้าเลขเข้าหยังก็
เข้าเลขก็บ่ยากแบบ ต้องแบบเฮ็ดแบบใดแบบใด
แบบบ่ได้กะเกอะกะกะเนาะ คือว่าชินแหละ
มีแต่ตอนนั้นแหละบัดนี้ มุ่งหน้า <laughs> หาเงินเติมน้ำมันมันบัดนี้ มีรถใหญ่น้ำมันเดี๋ยวถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปไกลแฮง บ่เว้าแล้ว
ว้าว น้ำมัน 4-5 แสนนี่ก็บ่ได้หลายๆ เด้ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย
มีรถใหญ่เนาะ เติมน้ำมันแฮงเปลืองและค่าเดินทางเดินหยัง ก็บ่คือรถจักรเฮาได้
จักร
จักรเฮา 50-60 ก็เต็มถังก็ไป
100 หนึ่ง รถจักร 100 หนึ่ง ไปก็ทำสิไป
ส่ำสิไป ไปได้ทั่วทีปเนาะ
อันนี้มันก็สะดวกสบายแบบนึง รถใหญ่ก็ได้ แม่น เวลาไปก็ มันบ่ได้ถืกขี้ฝุ่นอีหยังหั้นนะ ยามนี้เนาะ เวลามัน
บ่ได้ตากแดดตากลมเนาะ
ตากลมเนาะ ยามมันหนาวก็บ่ได้หนาวหั้นนะพี่น้อง รถจักรก็สะดวกสบายอีกแบบ สบายคนละอย่างกัน ก็สิประหยัดงบไปอีก เวลาเฮาบ่มีเงินเนาะ บ่มีเงินเติมน้ำมันจ้ะ เอาง่ายๆ เอารถจักรไป ไปใกล้ๆ เอารถจักรไปเนาะ
แล้วแต่บางงานบางเคสเนาะ บางนั่นก็บ่อนใดใกล้ก็ขี่รถจักรไป
ขี่รถจักรไปก็โอเคได้ อันนี้มันคือแบบซุมเฮามาไกล
ก็ถือว่าไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย ก็ยังเคิ่งแล้วบ่นี่
ใกล้สิฮอดแล้ว
อ๋อ ถือว่าไกลพอสมควรพี่น้อง เพื่อสิฮอดบ้านเพิ่นเนาะ ชื่อบ้านน้องเพิ่นแนวใดนะ
บ้านนี่บ่
อันนี้บ่
บ้านพังเฮงนี่แหละ
บ้านพังเฮง อันนี้เป็นบ้านของน้องเพิ่นบ่ อ๋อ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดหมู่บ้านเพิ่นแล้ว
พุกทางหน้าพุ้น <coughs> จักสิอยู่หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
<coughs> เฮาสิมาถ่าย ให้ FC เบิ่งอีกเนาะว่าสิเป็นจั่งใด พอดีว่า มีคนสนใจหั้นนะอยากเอาน้องเพิ่นไปเป็นนักร้องหั้นนะ
อืม
บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิไปบ่ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อยาก ให้น้องเพิ่น ไปเป็นนักร้องหั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นนักร้องนี่มันต้องร้องได้เบิดเพลงหยังก็ได้เนาะแบบ ต้องหัดร้องหัดรำอะ เสียงยัง แบบใดดีล่ะ เราก็ยังบ่ปานใดหั้นนะแต่ว่าก็มักในการร้องเพลงซื่อ
อืม สไตล์หมอลำบ่ หรือว่าสไตล์
น่าสิ หมอลำนี่แหละประมาณ
อืม
หรือว่าอินดี้ประมาณ คิดว่าได้ เดี๋ยวเจ้าก็ไปฟังนำกันหน่อยเนาะ
นำกันพี่น้อง
ได้ฮอดแล้ว ฮอดแล้วเด้
ใส่บาแบบนี้นะ
แม่น
โอ้
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
อยู่บ่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกัน อันนี้แม่นบ่
แม่นผักมันอยู่พอดีเลย
<laughs> จอดบัดนี้
ไปบ่ พร้อม ตรง
เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มากับน้องเพิ่นก็กำลังพักมันพี่น้องเอ้ยพักมัน ผ่านมันเนาะนี่ เพิ่นตากไปป้าดมันเพิ่น เดี๋ยวสิเข้าไปถามสัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวให้เข้าสัมภาษณ์เดี่ยวเลยพี่น้องมื้อนี้ ใจเต้นตุบๆเลยพี่น้องสัมภาษณ์ผู้สาวเป็นครั้งแรกเนาะ สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
มาน้องเพิ่นกับผักมันพี่น้องเอ้ย มัน ปลูกลายอยู่บ่มัน
ก็ปลูกบ่หลายปานใดก็ส่ำนี้แหละส่ำที่เห็นนี่แหละ
ขายจักเทื่อแหละ
หาก็ยังบ่ทันได้ขายเลย
ยังบ่ทันได้ขายอ๋อ อยู่พี่เขาหับซื้อโลเท่าไหร่อยู่พี่
โล4,500
4,500เนาะอ๋อ น้องพาหลวงเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่จอนก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะหากันมาครั้งแรก เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องอายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุ15 ปี
15 ปีเนาะพี่น้อง
โดยสิเข้า16แล้ว
ได้ยินบ่าวลาวเพิ่นว่าน้องเพิ่นมีความฝันอยากเป็นนักร้องเนาะ
โดย
สัมภาษณ์ผู้สาวก็อยากขึ้นเกินให้อายพี่น้องเอ้ยเว้าหยังก็บ่ค่อยถึก
เป็นกันเองได้
บ่คือเบาล่าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ไปบ่ คือความฝันน้องอยากเป็นนักร้องตั้งแต่ยังน้อยพุ่นบ่
โดยแม่ ก็ฟังมาแต่ยังน้อยพู้นแหละว่า อยากเป็นนักร้องว่ะเป็น นักร้องหรือว่ามันได้เงินบ่นี่นะ ให้พ่อให้แม่
คู่มือนี่ก็ไปห้องตามงานตามหยังบ่หรือว่า
โดยบางทีเขาพาไปก็ไปบางทีเขาบ่ได้พาไปก็ สิอยู่ในเรือนละหลายแหล้ว
อ๋อบ่ได้ไปห้องเพลงก็อยู่เฮือนเนาะ
อยู่ละลอย โดย
น้องเพิ่นก็มีความฝันอยากเป็นนักร้องเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็สิมา ฟังเสียงน้องเพิ่นพี่น้องให้น้องเพิ่นร้องเพลงให้ฟังเนาะ น้องหล่าร้องจักเพลงดู
ให้ร้องเพลงใดเด้
เพลงใดก็ได้ที่น้องมัก
อันนี้ก็คิดบ่ออก
มา
คิดบ่ค่อยออกปานใด
เราฟังเสียงเพิ่นพี่น้อง เอาเพลงหยังก็ได้เพลงที่ น้องมัก
เพลง เอาเป็น จักเพลงใดล่ะเราก็บ่รู้มันหลายเพลงโพดลืม
เพลงใดก็ได้ อยาก ฟังเสียงเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นเสียงดีส่ำใดเนาะ
เอาเป็นเพลงเซละนองเนาะ
โดย
เซ ละนอง สายเย็นเห็นปลาลอยลง หมู่ป่าขยองสัญญาลาคู่ลำน้ำใส แกงตาดน้ำลิน ส่งเสียงอ้อยอิงพงไพ เมื่อยามแสงอาทิตย์ต้องใส ปากกายสีคำงามตา เส ละนองแห่งนี้เคยมีอดีต ความหลังฝังจิต ชีวิต หักตึงอุลา ที่ฝั่งซ้ายแส สองเฮานั่งสบสายตา ฝากสัมพันธ์สุขสันต์แคมท่า เมื่อยามนกกาคืนหัง บ่าวผู้ไทยลืมไหลแล้วบ่คำเว้า วันนี้ที่เก่า สาวเผ่า มังกองคอยทาง เห็นป่าสาลี กาแสลมโซยพัดทาง น้ำเสใสไหลไป วังวัง เหมือนดังคนหักจากลา
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียงดีขนาดเนาะ
อาจจะเจ็บคอนิดหนึ่งเด้อ
<laughs> กับมีทางผู้ใหญ่เพิ่น ติดต่อมาอยากเอาไปเป็นนักร้องอยู่บ่
ก็บ่ได้
อื
บ่ค่อย
ม
เห็นเพิ่นติดต่อมาเลย
อืม
ถ้าเพิ่นติดต่อมาก็สิไปอยู่
อืม มีคนติดต่อมาก็อยากไปอยู่เนาะ
โดย
คู่มือน้องเพิ่นก็อยู่เพื่อน ซอยแม่ บ่ได้เฮียนบ่เนาะ
บ่ได้เรียนพ่อแม่ บ่มีเงินส่งก็เลยออก
อ๋อคิดว่ายังเฮียนอยู่เนาะ น้องเพิ่นก็ออกโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยเฮียนฮอดห้องใดฮะ
ม.1 ม .1 ออกเลยพอได้เรียนเขียนได้อ่านออกพอ
เฮียนฮอดม .1 เนาะ อ๋อเฮียนพอได้เขียนได้อ่านออกพี่น้อง
โดย
คือทางครอบครัวน้องนี่มี เอ้ยน้องจักคนนะ
มีเอื้อยมีน้องมีแต่หลานผู้ที่ว่าเอื้อย ไปอยู่ไทยแล้วมิดจ้อย
อ๋อแสดงว่าน้องนี่เป็นลูกสาวหล่าเนาะ
โดย ลูกสาวผู้เดียว
คู่มื้อนี่ก็บ่ได้ไปไสเนาะอยู่เฮือนซอยแม่เพิ่น ผักมัน
แม่
กลนมันเนาะ
แม่นถ้าว่ามีผู้ใดจ้าง ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ไปอยู่พอได้เงินได้คำมาให้พ่อแม่ใช้
อ๋อโดย น้องเพิ่นก็ผักมันพี่น้องตากจักแดดนี่จักเก็บนี่
ประมาณ2 อาทิตย์ เพราะว่าพักบ่ได้ง่าย
ตากประมาณ2 ทิศ
2 มื้อ
หรือว่า2 มื้ออ๋อ2 มื้อประมาณ2 แดดเนาะพี่น้อง ตากประมาณ2 แดดก็เก็บเนาะ
โดย
ลมกันน่าสิแฮง
เพราะว่าอยู่ในต้นไผ่มันอาจสิเย็นๆแหน่
อยู่ในต้นไผ่เนาะ พอจอนสัมภาษณ์ก็อยากเพิ่นๆให้อายนี่พี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่อยากค่อยออกแน่ มื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ให้น้องเพิ่นฮ้องเพลงให้ฟังเนาะโอ้เพิ่นก็เสียงดีหลายพี่น้องเอ้ย
อยากลุกๆหนึ่งเจ็บคอ ถ้าว่าบ่เจ็บคอก็พอได้อยู่
ถ้ามีคนอยากติดต่อ หาน้องนี่ติดต่อทางใดทางเฟซ
ทาง Facebook ก็ได้หม้องแอปก็ได้หรือว่าโทรก็ได้เบอร์โทรก็ได้
ใช้คอเฟซบุ๊กเนี่ยเพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องอยากติดต่อมาหาน้องเนาะ ขอเฟซบุ๊กน้องเพิ่นเนาะเผื่อว่าใครอยากติดต่อหาน้องเพิ่น พี่น้อง อยากอันนั้นเนาะพี่น้อง
สถานะก็ ส่ำนั้นแหละ <laughs> บ่มีหยังดอก
นี่เนาะพี่น้องเฟซเพิ่นก็ อยากติดต่ออยากร่วมกับน้องเพิ่นก็ ทักมาหาเพิ่นได้เนาะ
เอาเบอร์โทรก็ได้
เอาเบอร์โทรมานำเผื่อว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยาก ติดต่อหาน้องเพิ่นเนาะเผื่อว่าอยากได้น้องเพิ่นไปเป็นนักร้อง อ๋อ ครับน้องเบอร์โทรน้องเพิ่นก็ มีทั้งเบอร์โทรมีทั้งเฟซบุ๊กเพิ่นเนาะ
แอดก็มีถ้าอยากได้ก็
มีทั้งแอดทั้งหยัง
ทัก Facebook ก็ได้ ถ้าว่า บ่สะดวกคุยของเฟซก็แอดได้ โทรหาได้
โดย มามื้อนี้ก็บ่าวพรกับ บ่าวแอนบ่าวลาวเพิ่นก็ให้เข้าสัมภาษณ์เดี่ยวแล้วพี่น้องบ่าวจอนก็ยังบ่เคย สัมภาษณ์ไผจักเทื่อเนาะเดี่ยวๆส่วนหลายก็มีแต่เข้าไปคู่กันพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็เพิ่นให้ลุยเองเลยพี่น้องเพิ่นว่าให้หาประสบการณ์เนาะเพื่อไปหาสัมภาษณ์คนอื่น ก็สิมีความกล้าความหยังพี่น้องเพิ่นก็อยากให้เป็นตัวของตัวเองพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็มาหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่าวจอนก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะบ่าวลาวเพิ่นก็พามาครั้งแรก ให้น้องเพิ่นฮ้องเพลงให้ฟังพี่น้องเอ้ย บ่าวจอนก็สิ ขอโตวกลับเลยพี่น้องเอ้ย อย่างไรก็ต้องขอขอบใจน้องเพิ่นหลายๆเนาะที่มา โอ้ลม ร้องเพลงสู่ฟังพี่น้องเอ้ยก็เอาละน้องบ่าวจอนก็สิขอโตวกลับก่อนเนาะก็ขอ ขอบใจน้องหลายๆที่เสียเวลามาโอ้ลมกันเนาะ
ก็บ่เสียเวลาดอก
โดย เดี๋ยวโอกาสหน้ากันในเนาะก็สิมาเยี่ยมยามน้องใหม่เนาะก็สิมาหาน้องเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดี